สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ผมมีประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยามาแจ้งให้ทุกท่านทราบเกี่ยวกับเรื่องของพายุระดับสาม โซนร้อนหลิ่นฟาซึ่งจะมีผลกระทบถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกสาม เมื่อเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม พายุระดับสาม โซนร้อนหลิ่นฟา บริเวณเมืองกวางนามประเทศเวียดนามมีศูนย์กลาง อยู่ห่างจากทิศตะวันออกของอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และที่ละติจูด สิบห้าจุดสอง องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยแปดจุดหนึ่ง องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้มีแนวโน้มอ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับสอง Depression ในคืนนี้ และจะอ่อนกำลังเป็นพายุระดับหนึ่ง หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ในระยะต่อไปทำให้ด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งและมีลมแรง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัด มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังแรง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกสาม มีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือขนาดเล็กงดการเดินเรือ อันหนึ่งพายุระดับหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับสอง Depression เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนแล้วมีแนวโน้มจะแรงขึ้น เป็นพายุระดับสามโซนร้อนคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสาม จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่ก็เป็นประกาศของกรมอุตุพี่น้องที่อยู่ในโซนที่ต้องเตรียมตัว ท่านก็เตรียมความพร้อมนะครับ ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็เตรียมตัวในการระมัดระวัง ในการใช้ชีวิตในช่วงที่มีพายุเข้าในพื้นที่ของท่าน ขอให้ทุกท่านปลอดภัยทุกคนนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ